โอ้ย โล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 โอเคติดละติดละสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Forsaken กันนะครับ ทุกคนได้ยินผมไหม <sighs> ผมไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานเลย โอ้ยเนี่ยเออเอออ่าโอเค จอเล็กลงขึ้นมากเลย ไม่ชินกับโทรศัพท์
A minor setback.
ชินกับ iPad มากกว่าครับ อ่าโอ้
Right there.
no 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 no
Get back here! You won't live to see the next day.
What the heck สกิลเอาอืม
Curtis.
เกตอี
Steady pace, men.
<coughs> เจ็บคอ
Don't move.
เอ้าใครมันดูบูวะ <coughs> โอ้ยซื้อหมดละ
Courtesy from our family.
ไปซื้อเชนแล้วกัน โว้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 อืมเอาละครับจังหวะนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยเต้นโชว์ นี่แน่ นี่แน่ ชีสบูด ไม่เอา ชีสดูด <coughs> ยำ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 โอ้แย่ละแย่ละ no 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 สองร้อยกว่าครั้งใครจะไปเสใครจะไปชนะมันได้ปะถามจริงถามจริงแค่ได้มา